สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246 ทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ และท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูตาม โหราศาสตร์ไทยก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะคะ เราพยากรณ์เป็นภาพรวมนะคะ เป็นองค์รวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้าฟังแล้วไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่านไปนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วดีต่อใจก็น้อมรับมาใส่ตัวไว้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ดูสนุกสนุกดูเป็นแนวทางนะคะ เราจะมาดูกันว่า ราศีธนูในเดือน มิถุนายน 2566 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพลังจักรวาลนะคะ จงส่งผ่าน พลังบวกนะคะ มายังราศี ธนูด้วยนะคะ ดูไพ่ใบแรกกันนะคะ Princess of Swords นะคะ King of Pentacles Two of Pentacles Death The Star Two of Swords Four of Hearts ไพ่ค่อนข้างที่จะแบบ สวิงนิดนึงนะคะ แต่ว่าค่อนข้างออกมาในทางที่ดีนะคะนะเพราะว่าไพ่เดทเนี่ยออกมาในตำแหน่งที่เป็นอดีตนะคะ เป็นตำแหน่งที่สูญเสียไปแล้ว คือ ราศีธนูในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้าที่จะชมคลิปนี้นะคะ เป็นราศีที่ไพ่ใบแรกบอกว่า Princess of Swords เป็นราศีที่เผชิญกับปัญหาและก็เป็นราศีที่ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการวางแผนงานต่างๆ แล้วก็ ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือของตัวเองนะคะ ด้วยความคิดด้วยแรงสร้างสรรค์ด้วย ปฏิภาณไหวพริบต่างๆนะคะ ที่จะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาก่อนหน้านี้มานะคะ ส่วนอุปสรรคปัญหาที่มีของชาวราศีธนูที่เป็นอดีตเนี่ย มันมักจะมีทางเลือกอยู่เสมอนะคะ ว่าจะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็ทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งณปัจจุบันเวลานี้นะคะ ราศีธนูได้จบ สิ้น จากการเลือกที่จะต้องแบบ ทำให้รู้สึกลำบากใจ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกนอย รู้สึกเบื่อนะคะ ในที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าทำอะไรมันจะมักจะมีสองแง่สองมุมอยู่เสมอ ให้เป็นเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ แต่ในความที่ชาวราศีธนูเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีบุคลิกภาพที่เป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นนักแก้ปัญหานะคะ เป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้ในทุกๆสถานการณ์ที่เขาขอความช่วยเหลือมา หรือเป็นที่ปรึกษานะคะ เป็นที่ปรึกษา เป็นผู้รับฟัง จากคนที่เป็นมิตรสหายรอบๆตัวเรานะคะ เขามักจะให้ความไว้วางใจราศีธนู โดยการที่มีอะไรก็มักจะมาปรึกษาหารืออยู่เสมอนะคะ และราศีธนูก็ได้ สิ้นสุด ในเรื่องของ การ มีทางเลือกนะคะ เป็น2อย่างอาจจะเป็นเกี่ยวกับการงานหรือความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มีการจบกันไป1อย่างนะคะ คือมีขาวมีดำ ชาวราศีธนูก็ได้เลือกแล้วนะคะ ตอนนี้ มีบางอย่างจบสิ้นไป หมดไปจาก ความคิดความรู้สึกนะคะ เป็นความคิดที่รู้สิ่งนั้นได้ตายไปจากชาวราศีธนูไปแล้ว อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาต่างๆที่สะสมมานานแล้วก็ได้รับการแก้ไขไปแล้ว หรือถ้าอีกประเด็นหนึ่งก็คือจบสิ้นความสัมพันธ์กับใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนรักหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่คนรัก อาจจะเป็นหุ้นส่วน คนรู้จักกัน คนเคยรักเคยชอบพอกัน เคยสนิทสนมกัน แล้วมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างทำให้ต้องจบสิ้นกันไปนะคะ ทำให้ ชาวราศีธนูตัดสินใจที่จะเอาละหยุดความสัมพันธ์ไว้นะ แค่นี้ตรงนี้พอกันทีนะคะ ราขาดจากกันนะคะ แล้วก็ชาวราศีธนูก็ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง ความคิดตัวเอง The Star นะคะ เพราะว่าชาวราศีธนูฟื้นฟูสภาพจิตใจได้อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นคนที่มี ญาณทัศนคติที่ค่อนข้างจะดีนะคะ มีการฮีลตัวเองได้อย่างดีมากนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ถึงขั้นดีมากแบบ เยอะเกินขนาดนั้น แต่เป็นคนที่รู้ทันอยู่เสมอว่า อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวราศีธนูเป็นทุกข์และอะไรที่ทำให้ เบิกบานทำให้เป็นสุขได้มีความสุขได้ชาวราศีธนูมักจะรู้ทันเสมอแล้วก็แก้สถานการณ์ได้อย่างไม่ใช้เวลาอะไรเนิ่นนานนักนะคะเป็นคนที่ทุกข์ก็ทุกข์อยู่ได้ไม่นานนะคะเบื่อก็อยู่ได้ไม่นานเป็นคนที่ ทิ้งอารมณ์ได้เร็วอะค่ะเป็นคนที่ทิ้งอารมณ์ได้เร็วนะคะ จะมาดูกันต่อนะคะ The Strength ค่ะเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็มีความอดทนในสภาวะต่างๆ ในสภาพจิตใจต่างๆได้ดีเป็นคนนำความสุขกลับมาให้กับตัวเองได้อย่าง ไม่ใช้เวลาที่เนิ่นนานเลยนะคะ Ten of Hearts นะเป็นคนที่เริ่มที่จะ พอรู้ตัวแล้วว่าอะไรที่มันเป็นความทุกข์อะไรที่มันไม่ใช่ชาวราศีธนูตัดทิ้งแล้วก็เริ่มที่จะค้นพบตัวเองค้นพบความสุขของตัวเองค้นพบโลกของตัวเองนะคะ The Fool นะคะทำให้ชาวราศีธนูเนี่ย รู้สึกว่าโอเคโลกที่เรากำลังจะเดินไปหรือเส้นทางที่เรากำลังจะเดินไปเป็นเส้นทางที่ทำให้ชาวราศีธนูมีความสุขถึงแม้ว่าในความสัมพันธ์หรือในอดีตที่เคยผ่านมามันจะสะกิดใจอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ทำให้ทุกข์ใจอะไรมากนะคะแค่รู้สึกได้หรือว่าแค่จดจำมันแค่นั้นเองนะคะ Five of Wands ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เลิกที่จะคิดน้อยใจกับตัวเองน้อยใจกับปัญหาที่เข้ามา หาเรานะคะทำให้ เรารู้สึกเฟลแล้วก็พังไปในระยะหนึ่งนะคะซึ่งมันก็ใช้เวลาไม่นานที่จะเยียวยาฟื้นฟูตัวเองกลับขึ้นมานะคะแต่ในเดือนมิถุนายนนี้ ถึงแม้ว่าชาวธนูจะเลือกได้แล้วนะคะจะเลือกได้แล้วจะจบสิ้นอะไรบางอย่าง ไพ่สองใบนี้ค่อนข้างที่จะออกมายืนยันนะคะว่า ชาวราศีธนูได้มีการจบสิ้น ความสัมพันธ์หรือจบสิ้นกิจการบางสิ่งบางอย่างงานบางอย่างที่มันทำแล้วทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยมีแต่พลังลบนะคะหรือว่ามันไม่ได้เติบโตไปข้างหน้าก็ ยอมที่จะหยุดไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามไพ่ Oracle กันนะคะว่าปัญหาที่ ชาวธนูเผชิญอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะ จบได้ขาดจริงไหมนะคะมันจะหมดไปได้จริงหรือเปล่านะคะ Death แล้วก็ Tower นะคะออกมา2ใบเลยนะคะ ก็มีความสุขกับตัวเองได้เป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่อย่ายึดติดนะคะ อย่ายึดติดกับอดีตรู้สึกได้บ้างแต่ต้องทิ้งมันไวนะคะ อ๋อ ไพ่บอกว่ามันถึงเวลาแล้ว มันเป็นเวลาที่คุณต้องเลือกและคุณต้องตัดสินใจนะคะ คุณตัดสินใจถูกต้องถูกตรงเวลาแล้ว มันใช่แล้วนะคะที่คุณตัดสินใจแบบนั้นนะคะ การที่คุณยื้อบางสิ่งบางอย่าง มันทำให้คุณ ไม่ได้เติบโตขึ้นนะคะ มันทำให้คุณอยู่กับที่และถอยหลังลง เพราะฉะนั้นมันเป็นเวลาที่ถูกต้องแล้วที่คุณจะเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะ เลือกสิ่งที่ทำให้คุณเติบโต แล้วคุณก็จะพบกับความสุขได้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ ประสบความสำเร็จนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้มันจะเห็นช่องทางต่างๆที่คุณ รู้สึกว่ามันใช่ คุณจะพบกับสิ่งที่ใช่ การงานที่ใช่ คนที่ใช่ ความสัมพันธ์ที่ดี ความรักที่ดี พบเจอกับมิตรภาพใหม่ๆนะคะ พบเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ อาจจะเริ่มจากการเป็น คนรู้จักก่อนนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นในเรื่องของ ความสนิทสนม ความให้ โอกาสซึ่งกันและกัน หรือว่าการเข้ามาเป็น มิตรที่ ฉันเพื่อนก็ได้นะคะ มองได้หลาย เข้ามาได้หลายสถานการณ์มากในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็ยังได้รับ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ชาวราศีธนู บางสิ่งบางอย่างที่คุณถูก ที่คุณต้องทิ้ง หรือคุณ ในทางกลับกันคือ คุณ อาจจะ ถูกใครทำร้ายจิตใจมาก็เป็นได้อีกเหมือนกัน แต่คุณมักจะ ถูก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองคุณอยู่เสมอ และสิ่งที่ใช่เท่านั้นที่จะเข้ามาหาคุณได้และอยู่กับคุณได้อย่างยั่งยืนและยาวนาน อะไรที่มันไม่ใช่จะถูกเขี่ยออกไปนะคะ จะอยู่กับคุณได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นจากเดือนมิถุนายนไปเนี่ย คุณจะได้รับข่าวสารดีๆ คุณจะได้รับข้อมูลดีๆ และคุณก็จะยืนหยัดอยู่ได้ เจอสังคมใหม่ เจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมที่ดี การงานที่ดีนะคะ มันเป็นเวลาที่คุณ เดินมาจนถึงณเวลานี้มันถูกต้องแล้วนะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังคิดหรือกำลังลังเล ให้คุณ เลิกลังเลแล้วก็ทำใจให้สบาย ปล่อยตัวนะคะ ปล่อยตัวออกจากความมืดมิด อยู่กับสมาธิ อยู่กับจิต อยู่กับพลังที่เป็นบวกนะคะ อยู่กับสภาพจิตใจที่เสริมสร้างเราให้เจอสิ่งดีๆ อยู่กับพลังบวก คิดเสมอว่าฉันมีความสุข คิดเสมอว่าสิ่งที่ฉันพบเจอในอนาคตคือสิ่งที่ดีเสมอ สิ่งที่ไม่ดีจะไม่สามารถเข้ามาหาตัวฉันได้ ให้ชาวราศีธนูคิดบวกแบบนี้ไว้เสมอนะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานของจักรวาลนะคะ จะสนับสนุนชาวราศีธนูให้ได้พบกับสิ่งที่คู่ควรกับคุณอยู่เสมอนะคะ แม้สิ่งที่คุณสูญเสียไป มันจะ ทำให้คุณนอยหรือว่าเบื่อหน่ายหรือเศร้าบ้าง แต่เมื่อมันถึงเวลาแล้วคุณก็จะได้รับข่าวสาร คุณจะเก็ตในสมองของคุณ คุณจะตื่นรู้ คุณจะรู้ทันทีว่าโอเค จากนี้ไปคุณจะเดินเส้นทางไหน และคุณจะทำตัวยังไง หรือธุรกิจอะไรที่คุณไปต่อได้ และคุณจะเดินหน้าแบบไหนนะคะ คุณเป็นคนที่ช่างวางแผนอยู่แล้ว และเป็นคนที่แก้ปัญหาสถานการณ์ได้อยู่เสมอนะคะ เพียงแค่บางสิ่งบางอย่างอาจฉุดให้คุณเดินช้าลงไปบ้างเล็กน้อย แต่มันไม่ได้ใช้เวลายาวนาน ถ้าคุณฟื้นฟูจิตใจตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เติมพลังงานบวก คิดบวกให้กับตัวคุณเอง คุณมีศักยภาพ คุณเป็นคนที่ เมื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมักจะประสบความสำเร็จและโดดเด่นในสิ่งที่คุณทำ การงานที่คุณ พร้อมที่จะ ลงมือทำต่อจากนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีและความสำคัญของเนื้องาน คุณก็จะได้รับการยอมรับนะคะ คุณจะได้รับการยอมรับและการสนับสนุนจาก ผู้หลักผู้ใหญ่จาก คนรอบข้างของคุณนะคะ พร้อมที่จะนำพาสิ่งที่ดีเพียงแค่ คุณตัดสินใจที่จะ ปล่อยวางบางอย่างและทำให้ตัวเองอยู่ใน แสงสว่างที่เป็นความอบอุ่นสำหรับเรานะคะ ที่มันไม่จ้าเกินไปและมันก็ไม่มืดเกินไปสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ก็ อยากจะบอกว่าอะไรที่ผ่านพ้นไปแล้ว อย่ากลับมาคิดให้เนิ่นนานนะคะ ตัดทิ้งแล้วเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณคือที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ คุณคือที่หนึ่งอยู่แล้ว การตัดสินปัญหาต่างๆ การตัดสินใจเดินณจากนี้ไปมันเป็นเส้นทางที่คุณจะพบกับความสำเร็จได้นะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ และความสุขก็รอคุณอยู่เช่นกันนะคะ ชาวราศีธนูให้กลับมามีความมั่นใจในตัวเองและเดินก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมีความสุขนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่ชาวราศีธนูจะยึดมั่นได้นานถ้าสิ่งนั้นมันทำให้เกิดความทุกข์นี่คือชาวราศีธนูจะรู้ตัวเองอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนูผ่านพ้นปัญหาและประสบความสำเร็จมีความสุขกับตัวเองกับชีวิตที่เดินหน้าไปข้างหน้านะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยกับอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ และขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ